สวัสดียามเย็นครับ อืม รถก็จะเริ่มจะติดแล้วครับ แถวนี้ นี่นะครับ ยังไม่เท่าไหร่ก็เริ่มติดซะแล้ว อืม อากาศดีมากนะครับวันนี้ เหมือนฝนจะตกเลย จะตกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ฝั่งโน้นติด ขาออกยังไม่ติด ขาเข้าติดแล้ว นั่นไง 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 พูดยังไม่ขาดคำเลยติดซะแล้ว โอ้โห เราจะติดเร็วจังเลย ยังไม่เท่าไหร่เลยเนี่ย ฝั่งโน้นติดหนึบเลย ฝั่งเรายังพอวิ่งได้เรื่อยๆ ฝั่งโน้นนี่ติด นี่นะครับ ชีวิตในเมืองกรุง ต้องพูดเลยครับ เรื่องรถติดในเมืองกรุงเนี่ย ติดอย่างดี ติดแน่น ติดเหนียว ติดทน ติดนานก็คือรถติดนี่แหละ อืม มันติดกับรถ ไปตรง ดูนี่ครับ รถไฟฟ้าไม่มาเลย สบายใจแต่รถไฟฟ้าเนี่ยไม่ติด อืม ไปแล้ว ขาเข้า ติดซะยาวเลย ไม่มี อย่าติดมากเลยนะ นี่แหละครับ ทุกอย่างไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆ บางวันก็ติด บางวันก็ไม่ติด สบายแต่รถไฟฟ้านี่แหละ <laughs> ต้องไม่ติดไฟแดงกับใครเขาเลย <laughs> วิ่งสบายแรงกำลังมาแล้วครับนน กำลังมาแล้วคันนึง รถไฟฟ้าเรา <coughs> ติดกับรถครับตรงนี้ นี่แหละ ไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่าการรถติด